นี้ผมจะมาสรุปจากสำนักงานข่าวจากสื่อญี่ปุ่นที่เขาได้เข้าไปรายงานในสถานที่เกิดเหตุจริงของชายแดนไทยกัมพูชา และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเหตุการณ์นี้ ซึ่งในสื่อญี่ปุ่นได้รายงาน ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา และหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจ คือการโจมตีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในฝั่งไทย เหลือเพียงโครงเหล็กไหม้เกรียมและเศษกระจกกระจายเต็มพื้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงที่ยังไม่สิ้นสุด ทั้งนี้สื่อญี่ปุ่นยังเผยอีกว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 8 คนในจุดนี้ เด็ก 4 คนรวมอยู่ในนั้น รวมถึงพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ควรถูกพัวพันกับการปะทะกันตามชายแดนไทยและกัมพูชา เสียงสะท้อนจากผู้รอดชีวิตได้บอกว่า ไม่เคยคิดเลยว่าร้านสะดวกซื้อจะถูกโจมตี เราแค่แม่ลูกที่ออกมาซื้อของ แม้จะมีการประกาศหยุดยิง แต่ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่า อีกฝ่ายละเมิดข้อตกลง และมีอีกจุดหนึ่งก็คือคลินิกโรงพยาบาลที่ห่างจากชายแดนเพียง 10 กิโลเมตร ก็ถูกโจมตีเช่นกัน สื่อญี่ปุ่นชี้ว่าปัจจุบันมีผู้อพยพกว่า 300,000 คนจากทั้งสองประเทศที่ยังคงไร้ที่อยู่ ต้องทนอยู่ในศูนย์พักพิงนี้ แม้จะมีหลังคา แต่สภาพอากาศร้อนมาก ทุกคนต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้ เสียงสะท้อนบอกว่า เรากลัวว่าจะมีการปะทะอีกรอบมา อยากกลับบ้าน อยากมีชีวิตปกติอีกครั้ง และนี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความขัดแย้ง และยังไม่มีใครรู้ว่าสงครามนี้จะจบลงเมื่อไหร่
และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นจะว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันพร้อมกันเลยครับ เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีการทิ้งระเบิดโรงพยาบาลฝั่งไทย พวกเขากลับร้องขอที่จะรับการรักษาฝั่งไทย และไม่ได้รู้สึกละอายใจกับการกระทำของตัวเองเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในข่าวเตือนภัยสึนามิ เห็นคนกัมพูชาคอมเมนต์วิจารณ์คนญี่ปุ่นและคนไทย เหตุผลเพราะญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับข่าวสึนามิมากกว่า ข่าวของกัมพูชา แต่คนไทยกลับให้กำลังใจ ฉันสงสัยว่าคนกัมพูชาได้รับการศึกษาแบบไหนกัน ต่อมาก็ได้บอกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนไทย เด็กและผู้ใหญ่ซื้ออาหารเช้าก่อนไปเรียนไปทำงาน ตอนเย็นก็ซื้อขนมก่อนกลับบ้าน เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อจิตใจของคนไทยเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอด ไม่เคยคิดว่ากัมพูชาจะโหดร้ายและเนรคุณได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตลอดหลายวันที่ผ่านมา เราได้รับข่าวปลอมจากกัมพูชา แต่วันนี้คือวันที่เราได้รับข่าวจริง สำหรับคอมเมนต์นี้ก็ได้วิเคราะห์ไว้ว่า สงครามครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นเนื่องจากฮุนเซน ผู้นำของกัมพูชา ผู้ซึ่งปกครองกัมพูชามาเป็นเวลา 40 ปีกำลังป่วยและต้องการถ่ายโอนอำนาจให้กับลูกชายของเขา อย่างไรก็ตามฮุนมาเนตลูกชายของเขาไม่เป็นที่นิยมมากนัก และประชาชนไม่ค่อยชื่นชอบเขา ดังนั้นฮุนเซนจึงรู้สึกว่าจำเป็นต้องก่อสงครามกับประเทศไทย เพื่อปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยมในหมู่ชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันที่เริ่มยิงกัมพูชาตั้งใจโจมตีพลเรือนไทยและโรงพยาบาล ไม่มีแม้แต่เวลาจะอพยพ เซเว่นแห่งนี้อยู่ห่างจากชายแดนถึง 30 กิโลเมตร ความคิดเห็นนี้บอกว่า กองทัพกัมพูชามีความสามารถต่ำมาก แม้จะใช้ระกวดไม่มีระบบนำวิถี แต่ก็ต้องตรวจสอบเป้าหมายให้ชัดเจน หากเป็นกองทัพที่มีความสามารถควรควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในระดับการยิงปะทะ แต่ฝ่ายไทยกลับเลือกโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามอย่างแม่นยำ แสดงให้เห็นถึงการควบคุมและทักษะที่สูง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เมื่อคืนมีโดรนทหารของกัมพูชาหลายลำบินข้ามพรมแดนเข้ามาในฝั่งไทย ตรวจการเหนือหมู่บ้านและฐานทัพ คนไทยกลัวว่าพวกเขากำลังเตรียมจะโจมตีด้วยขีปนาวุธ คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านนี้บอกว่า กัมพูชาทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลไทย แล้วหลังจากนั้นยังขอรับการรักษาในไทยอีก ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ขอบคุณที่รายงานความจริงเกี่ยวกับประเทศไทย ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายถูกกัมพูชาโจมตี คอมเมนต์ต่อมาได้ยินว่ากัมพูชาติดเหนือค่ารักษาพยาบาลที่ไทยราวๆ 60 ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าแปลกคือ กัมพูชาทำลายโรงพยาบาลไทย แต่พอมีการหยุดยิงก็กลับมาขอให้ไทยช่วยรักษาทหารและประชาชนของตน ความคิดเห็นถัดมา ร้านสะดวกซื้อกับโรงพยาบาลไม่ใช่ฐานทัพทหาร นี้คือการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายเลย กัมพูชาทำเรื่องเลวร้ายมาก และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่า เพราะมีการโจมตีพลเรือน ฝ่ายไทยจึงออกคำสั่งอพยพ และส่งเครื่องบินรบไปแนวหน้า ฝั่งกัมพูชาก็น่าจะมีทหารเสียชีวิตจำนวนมาก แต่กลับไม่เปิดเผยข้อมูล ญาติของทหารบางคนยังไม่รู้แม้แต่พวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่